喜欢可爱的 <coughs> อุ๊ยจะบอกว่า เอ่อ ผมไป ใครที่จะไปนอนนะคะผมก็ฝันดีก่อนนะคะฝันดีครับชินเจ้า จะบอกว่าไปล้างรูป อ่า รูปของกล้องฟิล์ม กล้องฟิล์มทุกคนแล้ว มันมีรูปแบบ ในกล่อง special โจฮันนอร์ทด้วย แล้วมีแบบ รูปหูสวยมากอะ แต่ผมไม่สามารถเอารูปที่สวยที่สุดออกมาให้ทุกคนดูได้ <coughs> เฮ้ยทำไงดีอะ อยากให้ดูอะ ไม่สามารถเอารูปที่สวยที่สุดออกมาให้ดูได้แต่มีรูปรองอยู่ให้ดูรูปรองได้ <coughs> เป็นไงขอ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 ง <laughs> ของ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  อยากอวดมากเลยอ่ะ อืม มันอยู่ในเนี่ยไลฟ์อยู่ไง มันอยู่ในโทรตุบ เป็นอ่ะ spoil spoil รูปแบบ เล็กน้อย ทำไมถึงบอกว่า ทุกคนไม่เคยเห็น mood นี้จากไหนแน่นอนเพราะว่าผมใช้กล้องพาโนรามาถ่ายครับ เป็นตอนที่โจฮันนอร์ท อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ชุด ชุดสูทอะ อืม spoil แค่นั้นแล้วเป็นภาพพาโนรามา ยาวอย่างนี้ ปึ๊บ ยึบนี่ยาวอย่างนี้นะคนดูนะจากตรงนี้นะ ปึ๊บไปถึงนู่นแต่ว่าผมขี้เกียจลุกไป แต่ไม่เป็นไรก็น่าจะเข้าใจว่ายาวแบบ อย่างนี้ปึ๊บ อืม <coughs> ประมาณนั้นสวยมากทุกคนสวยสวยสวย มีทั้งในกองเบื้องหลัง มีทั้ง อ่า ผมไปที่ไหนทำอะไรผมก็จะแบบ อยากถ่ายตรงนี้ผมก็จะถ่ายไว้อะไรเงี้ย เออชุดนั่นแหละชุดนั่นแหละชุดนั่นแหละที่มันสีขาวๆสีดำๆนั่นแหละ เดี๋ยว ขอไปปรึกษาก่อนว่าสามารถลงได้ไหมไม่รู้ว่าลงได้หรือเปล่าไงผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นรูปแบบ เอาจริงมันเหมือนแบบ มันก็ครับอยู่ในเล่มได้อะรูปแต่ละรูปแบบเพราะฟิล์มมันสวยไงทุกคน เชื่อไหมทุกคนฟิล์ม special ผมอะก็คือ มันก็คือรูปที่แท็กเดียวแล้วไม่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย ก็ไปแปะฟิล์มปะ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  แต่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่า มัน <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ชอบเพลงครับซีรีส์ไลท์ขอบคุณครับ Sayang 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 แปลว่าที่รักนะครับ เออจำได้อยู่นะฮะ เคย เคยท่องอยู่ sayang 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 อืม ฮัลโหลพี่ ได้ทุกคนวันนี้มาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวจะเบื่อกันเกินไป สะบัดผมอะ สะบัดบ๊อบ พรุ่งนี้ไปตัดผมดีกว่า เอาให้สั้นถึงตรงนี้ ต้องมีหรอกเส้นผม เดี๋ยวมันจะบังภูเขา ถูกไหม จะไปแล้วจะไปแล้ว นี่ผมมันยาวยาวมากตอนเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะตัดผมไหม เพราะว่าถ้าไม่ตัดเส้นผมมันก็จะบังภูเขานะฮะทุกคน อืม ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณที่มาดูนะครับ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้กัน ขอบคุณที่มาหากันวันนี้นะครับผมก็เมาท์มอยเพลินๆไปนะฮะ อาจจะมีคำหยาบคำอะไรที่จำเป็นต้องออกไปนะฮะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม เพราะว่าผมเวลาคุยกับเพื่อนมันเป็นกันเองไง เออขออภัยนะ <coughs> ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์อีกนะครับ อ่าทำท่าให้แบบแคปหน่อย เอาเอาแบบไหนบ้างอ่ะ เอาสองนิ้ว หัวฟูมาก หัวใจหัวใจ ยังไงดีอ่ะ มันทำยังไง ทำยังไงดีเนี่ย ต้อง อืมก่อนทำทรงผมกันทุกคน หัว ปุสุนบุญ อุ้ย รู้เลยว่าเมืองเนี่ยปุสุนบุญเนี่ย มา อืมเอาหนวดไปดู โอ้โหมาหนวดขนาดนี้ให้อมข้าว ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับได้หลายแอคแล้วเนาะ ดูแขนดิเบลเลอร์เลย แต่แบบดุงดิ้งดุงดิ้งนะทุกคนเดี๋ยวแปลดุงดิ้งนี่ออกกันนะขอเวลาก่อนจะได้มีกล้ามกับเขาบ้างนี่ไม่มีกล้ามในชีวิต นะฮะโอเคทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับ พรุ่งนี้สอบสู้ๆนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพราะว่ารักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง อะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกับเอาแล้วดวงโอ้โหกาแล็กซี่มาด้วย บ๊ายบายขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ป้าบ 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 ติ้ง ป้าบเฮ้ยหน้ามันหุงพองพองพองยุบพองพองทุกคนดูเนี่ย เฮ้ยไอ้เมื่อกี้นี่อันนี้เนี่ย นี่ฮึบเอ้าหน้า ยุบยุบพองพองผมทะเลาะกับยุบยุบพองพองอีกแล้วไปดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคน เฮ้ยขันไม้ขันมือตีกับยุบยุบพองพองตลอดเลย เจอกันใหม่ครับ อืม